ราคา สองพันแปดร้อย กว่าบาท สองพันเก้าร้อย ประมาณนั้นนะครับ ราคาตัวเลขแล้วก็ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปที่ description และ pin comment อุปกรณ์ตัวนี้ในรีวิวผมซื้อเองนะครับ ไม่ใช่ร้านส่งมา แล้วก็ไม่ได้มีใครให้ยืม ผมมีแนวโน้มว่าจะซื้อแบรนด์นี้อีกหลายรุ่นเลยนะครับ เยอะมากอยู่ใน list นะครับ แล้วราคาดีด้วยเพราะว่าเป็นแว่นนะครับ Ballistic Eye Safe ที่ผ่านมาตรฐานในการทดสอบราคาเป็นมิตรมากนะครับ ราคาแบบ ต่ำกว่า สี่พัน ลงมา สามพัน สี่พัน สองพัน ก็มีนะครับ แล้วแต่เซ็ต ตัวนี้เป็น Wiley X นะครับ Valor นะครับ บางคนอ่านว่า Valor ก็แล้วแต่ Valor ก็ได้ Valor ก็ได้นะครับ เป็น Interchangeable Three Lenses System นะครับ มีในเซ็ตคือเขาให้มามีตัวโครงแว่น แล้วก็เลนส์สามสีนะครับ คือสี Smoke Gray ดำเทาเนี่ยนะครับ สี Light Rust นะครับ สนิม สีอำพันนะครับ แล้วก็เป็น Clear ใสนะครับ มีให้มาทั้งหมด หก ชิ้นเลยคือ สาม คู่ด้วยกัน พร้อมกับ สายคล้องแล้วก็ตลับหรือว่ากระเป๋าเก็บนะครับ ตัวนี้ compatible with version สองจุดห้า นะครับ ใช้อะไหล่ของเวอร์ชัน สองจุดห้า ได้ ส่วนรหัสของเขานะครับ ที่ข้างกล่องก็จะเป็นรหัสคือ ซี เอช วี เอ แอล นะครับ ศูนย์ หก ที นะครับ รหัสรุ่นคือ ดับเบิลยู เอ็กซ์ นะครับ Valor Valor นะครับ Valor หรือ Valor ก็ได้เนาะ Matte Tan Frame Clear Gray Light Rust Lens นะครับ Clear ใสเนาะ Gray คือเทา Smoke นะครับ Light Rust ก็คือสีสนิม สีน้ำตาล Lens นะครับ โอเค ผมมีประสบการณ์กับการใช้ Wiley X เพียงรุ่นเดียวเท่านั้นนะครับ ก่อนหน้านี้ซื้อมาใช้โคตรนานแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะ โอ้โห หกเจ็ด ปีแล้วนะครับ หรือว่านานกว่านั้นอีก อาจจะถึง สิบ ปีเลย ตัวนั้นเป็น Wiley X Saint นะครับ S A I N T Saint โคมกรอบดำนะครับ ตัวนั้นซื้อมาเป็นแบบ สอง เลนส์คือเลนส์ใสกับเลนส์ดำนะครับ ซื้อที่ร้าน Army Hero ซึ่ง Army Hero เองเขาก็เป็น Business Partner กับตัวแทนจำหน่าย หรือว่าบริษัทนำเข้าแบรนด์นี้นะครับ ในไทยก็จะเป็นบริษัท Thailand Outdoor นะครับ ใช้มานานมากแล้ว แล้วก็หายนะครับทำหายหาไม่เจอ นี่เป็นวิธีเปลี่ยนเลนส์นะครับ ถอดเลนส์ได้ แล้วก็มีสติกเกอร์ ผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเจ้า Saint นะครับ แล้วก็ Valor หรือ Valor ตัวนี้แล้ว Guard เนี่ยนะครับสามตัวเนี้ยมันคล้ายกันมากเลยนะ ไม่รู้ว่าใช้เลนส์ด้วยกันได้ไหมนะครับ ไม่ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมมีเลนส์สำรองของ Saint เยอะนะครับ มีอยู่ สี่ห้า คู่เนี่ย แล้วตัวนี้ก็ซื้อมานะครับ จริงๆ อยากจะซื้อ Saint ด้วย แต่ลองซื้ออันนี้มาก่อน แล้วเอามาใส่กับ เลนส์ของ Sense นะครับที่ผมมีอยู่ว่าได้ไหม กระเป๋าเป็น carabiner นะครับ พลาสติกตรงนี้พวงกุญแจห้อยร้อยเข็มขัดได้ร้อยเป้ร้อยอะไรได้นะครับ แล้วกระเป๋าก็เป็น Wiley X เป็นกระเป๋ากึ่งกึ่ง hard case เนาะ สองพัน กว่าบาทได้ขนาดนี้คือดีเลยแหละ เป็นแบรนด์อเมริกันนะครับ แต่ผลิตในไต้หวันเนาะ ในนี้จะมีสายคล้องแว่นนะครับ ให้มาด้วย เขาบอกว่าระวังนะครับ เลนส์ แม้ว่าจะเคลือบป้องกันการกระแทกมานะครับ ดีนะ แต่ก็เป็นรอยได้นะครับ ให้เก็บอยู่ในนี้ตลอดเวลา ตัวแว่นนะครับ มาเป็นแทนนะครับ โครงสีแทนด้านนะครับ สีน้ำตาลทรายด้าน พร้อมกับติดตั้งเลนส์แบบ light rust นะครับ light ก็คือเบาบางนะครับ rust ก็คือสนิม สีสนิมนั่นเองเนาะ ก็คือน้ำตาลส้มๆมาแหละเนาะ สีอำพัน ผ้าเช็ดนะครับ แว่นมา คู่มือการใช้งานและการบำรุงดูแลรักษานะครับ นี่เขาบอกว่าเป็น personal protective eyewear นะครับ แล้วก็เลนส์เสริมนะครับ ที่ให้มาเป็นช่องตรงนี้ ก็จะมีเลนส์ ใสนะครับ อันนี้แสงผ่านได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กรองไว้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ เป็นใสอมเหลืองๆหน่อยเนาะ นะครับ ก็ใส่สำหรับยิงปืนหรืออะไรต้องการความจ้านะครับ ในที่ร่มอะไรอย่างเงี้ย ถัดมาอีกตัวนี้เป็นอะไหล่เหมือนกันนะครับ อยู่ข้างหน้าก็จะเป็น smoke gray นะครับ สีเทานะครับ ก็อันนี้จะมีรอยรอยน้ำมันนิดหน่อย ก็จะกรองแสงไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ไม่ใช่ เก้าสิบ อ่า ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แสงจะผ่านได้ราวๆ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ ผมบวกเลขถูกไหม แปดสิบห้า บวกอีก ห้า เป็น เก้าสิบ บวกอีก สิบ เป็น หนึ่งร้อย นะครับ กรองแสงไป แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่านได้แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าค่อนข้างมืดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะใช้กับ Saint ได้หรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจนะ ก็เลยสั่ง Valor Valor มา ซึ่ง ถามว่า Saint กับ Valor หรือ Valor แล้วก็ Guard มันต่างกันยังไงนะ จากข้อมูลที่ผมไปหาใน รีวิวแล้วก็เว็บไซต์นะครับ เขาบอกว่า เล็กที่สุดก็คือความกว้าง temper ตรงนี้นะครับ แล้วโครงแว่นเล็กเนี่ยที่สุดเนี่ยจะเป็นรุ่น Saint นะครับ ซึ่ง S A I N T Saint เนี่ยมันเป็นรุ่นที่ Chris Kyle นะครับ หรือว่า Bradley Cooper เนี่ยผู้รับบท Chris Kyle ในเรื่อง American Sniper เนี่ยใช้ในเรื่อง American Sniper เขาจะใส่แว่นรุ่นนี้ในเรื่อง American Sniper นะครับ ที่เขียนบทแล้วก็กำกับโดย Clint Eastwood ไหม น่าจะใช่นะ น่าจะเป็น น่าจะ Clint Eastwood นะเป็นผู้กำกับนะครับ แล้วก็นำแสดงโดย Bradley Cooper นะครับ คนที่ให้เสียงเป็น Rocket Raccoon นั่นแหละนะใน Guardians of Galaxy นะครับ เขาแสดงเป็น Chris Kyle นะครับ เป็น ยู เอส Navy SEAL ที่เป็นพลยิง sniper นะครับ ในชีวิตจริงนะครับ เขาก็ใช้แว่นรุ่นนี้รุ่น Saint นะครับ แต่ว่า Valor เนี่ยจะเป็นไซส์ขนาดกลางนะ ในเมื่อ Saint เป็นเล็กเนี่ย Valor Valor เนี่ย ก็จะเป็นขนาดกลางขึ้นมา ซึ่งผมลองใส่ดูแล้วผมโอเคนะ ทั้งขนาดกับใบหน้าผมแล้วก็ความกว้างไม่บีบหัวเกินนะ รู้สึก Saint มันจะเล็กๆหน่อย แล้วก็ใหญ่สุดคือรุ่นการ์ดนะครับ ก็จะใหญ่ไปอีกนะครับ สำหรับคนหน้าผากกว้างตัวโต ตัวนี้ก็จะบอกว่า changeable lens เลนส์เปลี่ยนได้ อาร์ เอ็กซ์ ready ตรงนี้บางคนยังสงสัยคืออะไร อาร์ เอ็กซ์ ready เนี่ยก็คือเป็นแว่นที่รองรับนะครับ อุปกรณ์สำหรับใส่เลนส์สายตา ก็คือไปตัดเลนส์สายตามาใส่ได้เลยนะครับ เอาเลนส์แบบนี้ไปวัด ตัดมาตามขอบแล้วก็ใส่ หรือจะมีอะแดปเตอร์ในการติดนะครับ เป็น กันแดดด้านนอกแล้วสายตาด้านไหนก็ได้นะครับ ซึ่งเขาจะมีอะแดปเตอร์ของเขาขายแยกนะ นะครับ ตรงขาเลนส์ก็ Matte Tan Frame นะครับ Clear Gray Light Rust Lens นะครับ เป็นเลนส์สามสีให้เลือกใช้ ตัวโครงแว่นเนี่ยเป็นโครงทำด้วยวัสดุพลาสติกนะครับ ผมไม่แน่ใจเกรดนะ แต่ว่ามันยืดหยุ่นนะครับ มันไม่ก่อกรอบนะ นะครับ ก็ทนดี ส่วนสัญลักษณ์ก็จะเป็นสีดำนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีขาแว่นที่เป็นยางสังเคราะห์มีขีดๆนะครับ ช่วยกัน grip กับหน้าผาก grip กับหูข้างหูเราไม่ให้มันไหลเวลาก้มเวลาวิ่งอะไรพวกนี้ นะครับ ซึ่งผมใช้เซนส์เนี่ย ไอตัวเซนส์เนี่ย ตรงนี้ไม่ใช่เป็นแบบนี้นะ มันจะเป็นกลมๆมนๆหนาๆหน่อย แล้วก็ไม่ใช่ลายแบบนี้ อันนี้มันน่าจะเป็นเวอร์ชันหลังๆแล้วนะครับ แล้วก็ Valor หรือ Valor เนี่ยเขาออกแบบมาให้ขามันแบนนะครับ ทำให้เวลาใส่กับหมวกนิรภัย ใส่กับหมวกแก๊ปนะครับ ใส่หมวก hat หมวกอะไรพวกนี้ หมวกคาวบอย หรือว่าจะเป็นใส่เครื่องป้องกันหูนะครับ ยิงปืนอย่างเงี้ย หรือว่าทำงานอุตสาหกรรม ทำเครื่องตัดหญ้าทำอะไรที่มันดังๆ ต้องใส่แว่นป้องกันด้วย แล้วใส่เครื่องป้องกันหูด้วยเนี่ย ก็ไม่เป็นภาระนะ เพราะมันแนบไปกับหูนะครับ แล้วก็ไม่เจ็บหูด้วย ส่วนขาแว่นก็จะมีดีไซน์หน่อยนะ เวลาพับก็จะเป็นรอยแบบนี้ รอยแยกนะครับ สกรูเนี่ยจะอยู่ข้างล่างนะครับ รุ่นนี้ไม่ได้อยู่ข้างบนเนาะ ครับ ตามนี้ ด้านหน้านะก็จะเห็นว่าตัวเลนส์เนี่ยจะเป็นเลนส์แบบที่หุ้มมา half jacket ก็คือ ครึ่งบนนะครับจะหุ้มมีโครงคอย support เลนส์ ส่วนด้านล่างก็จะเปลือยนะครับทำให้แว่นเนี่ยดู slim sleek นะครับ ก็คือคล่องตัวดูบางเบาเนาะ ใส่แล้วไม่รำคาญนะครับ หน้าใหญ่หน้าเล็กก็ใส่ได้หมดนะ เพราะด้านล่างของเลนส์เนี่ยมันมีพื้นที่ที่ยาว คุมป้องกันการกระแทกจากด้านหน้า แล้วก็การกระแทกจากด้านข้างขาเลนส์ที่กว้างตรงนี้ก็ทำให้มันรับกับขนาดของเลนส์ด้วยนะครับ เลนส์ติดตั้งมาเป็นแบบ Light Rust นะครับ มาตรฐานของเลนส์คือ Z แปดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ มาตรฐาน เอ เอ็น เอส ไอ ซึ่งป้องกันสะเก็ดหิน สะเก็ดวัตถุที่มีความเร็วและความแข็งนะครับ กระทบ แล้วเลนส์ก็จะไม่แตกเป็นเสี่ยงๆนะครับ ทำให้ไม่เกิดการบาดเจ็บ แล้วก็ป้องกัน การกระแทกได้ดีด้วยนะครับ ผมใช้ปั่นจักรยานสะเก็ดหินกระเด็นใส่หลายครั้งแล้ว แมลงแมลงอะไรบ่อยแล้วนะครับ ยิงปืนมีสะเก็ดหินกระเด็นใส่ เอ้ย สะเก็ดกระสุนกระเด็นใส่ก็ ปลอดภัยมานะครับ มี แว่นราคาหลักพันนะครับ ต่อให้หลักหมื่น หลายหมื่น สองสามหมื่น ผมก็ซื้อได้นะ ถ้าเกิดมีเงินนะครับ แน่นอน ไม่มีเงินจะไปซื้อได้ไงเนาะ แต่แว่นที่แพงสุดของผมน่าจะเป็น Oakley Ballistic M Frame นะ น่าจะอยู่ที่ประมาณหมื่นนิดๆ หรือว่าหลายพันอยู่นะครับ แต่ อนาคตก็จะมีแผนจะซื้อ Gators นะครับ Delta Gators Magnum อีกหลายชิ้นเลยนะ อยู่ที่งบประมาณ อันนั้นก็ แปดเก้าพัน หมื่นกว่าบาทเลยนะครับ ค่อนข้างแพง อันนี้ก็เป็นแว่นที่ ราคาประหยัดนะครับ แล้วก็ดูดีด้วย เปลี่ยนเลนส์ได้ด้วยนะครับ ด้านในจะมีบอกรายละเอียดอยู่นะครับผม Z แปดสิบเจ็ดขีดสองบวกนะครับขีดสอง plus ด้านนี้ก็จะเป็นชื่อรุ่น Valor นะครับ Valor Valor ไม่อินไต้หวันเนาะ แล้วก็ Temper Bridge ตรงนี้นะครับ จะเป็น injection mold สองชั้น เพิ่มความแข็งแรงนะครับ ให้ตัวตรงนี้งอมันก็จะไม่ให้หักนะครับ แล้วก็ตัว nose piece ก็ติดมาแบบนี้นะครับ เวลาเปลี่ยนเลนส์เขาบอกว่าให้ง้างออกแบบนี้นะครับ จับ จับแล้วง้างออก เดี๋ยวในคู่มือมันมีนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าเลนส์ของ Sent กับ Valor เนี่ยมันใช้ด้วยกันได้ไหม วิธีคือจับนะครับ แล้วดึงลงข้างล่าง แค่นี้แล้วเอาเลนส์ออกอันนี้ก็จับแล้วดึงนะครับ คือยังไม่เคยใช้เลยนะครับ แต่ว่าอยากจะลองเปลี่ยนดูแล้วเดี๋ยวผมจะลองเทียบดูนะครับ ผมมีเลนส์ของอของ Valor นะครับ เออ กับเลนส์ของ Sent นะครับ อันนี้เป็นเลนส์ของ Sent ซึ่งผมมีอยู่เยอะมากนะครับ เลนส์สำรอง มาลองเทียบกันดูว่ามันเท่ากันไหมนะครับ อยากจะรู้เหมือนกัน ถ้ามันเท่ากันนี่มีเฮนะ เพราะว่าผมสามเดี๋ยวจะสลับกันอีกเนาะ สวยเลยนะ ถ้าเกิดสลับกันจำไม่ได้นะครับ โอเค มาลองดูดูคร่าวๆกันพร้อมๆกันแล้วกัน เออ เอามันคนละข้างกันนี่หว่า เอาใหม่ เอาใหม่ กลับด้านก่อนกลับด้านแป๊บหนึ่ง อ่ะ ไหนวะ โอเคนะครับ ลองเทียบกันดูแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นของ Sent นะครับ อันนี้เป็นของ Valor ความแตกต่าง เดี๋ยวผมจะดูก่อน อันนี้เป็น หนึ่ง เอส อ้าวขวาของ Sent ซ้ายของ Valor แล้วกัน ตัวหนังสือนะครับ ดูง่ายๆ ของ Sent เป็น หนึ่ง เอส นะครับ ต่อท้าย ของ Valor เป็น เอส สาม แล้วกันนะ เพื่อความไม่สับสนเนาะ ผมมาดูไซส์ของตัวเลนส์ก่อนนะครับ ว่ามันเหมือนกันไหมเนาะ เขี้ยวล็อกด้านหลังนะครับ เทียบกันดู เฮ้ย เหมือนจะเท่ากันเลยว่ะ ไหมวะ หรือว่าเลนส์ของ Sent มันใหญ่กว่าวะ ไม่รู้นะ เออ แต่ลองเทียบกันดูมันคล้ายๆกันเลย มิติความโค้ง เฮ้ย มีลุ้น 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 ด้านหน้า ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะ เหมือน Valor เนี่ย ตรงนี้มันจะชันๆกว่านะ ของ Sent มันจะเล็กๆ แล้วก็ของ Sent มันจะเว้าตรงนี้นะครับ แต่ของ Valor มันจะโค้งๆ เห็นไหม นะ shape ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ลุ้นว่าอาจจะใส่ด้วยกันได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เนี่ยคล้ายๆกันตรงท้าย ต่างกันตรงเนี้ยนะครับ สรุปคือมันไม่เหมือนกันเป๊ะๆแต่มันคล้ายกันมากเลย ไม่รู้นะว่าใช้ด้วยกันได้ไหมนะครับ เออ แต่ว่าเลนส์ เลนส์ต้องบอกเลยว่าของ ของ Valor เนี่ย เลนส์เขาจะ เนี่ย มันจะปาดขึ้นมากกว่า แต่ของ Sent เนี่ยมันจะลงมาข้างล่างนะครับ ตรงท้ายอะเยอะ เออ ตรงหัวหรือท้ายไม่รู้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน วิธีเปลี่ยนนะครับ ก็คือเขาบอกว่าให้จับ แล้วดึงตรงเนี้ย ตรงดั้งเนี่ยลงนะครับ ซึ่งผมเองก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเจ้าตัวนี้ ยังไม่เคยแกะเลยนะ ลองดูนะครับ จับอย่างนี้ แล้วดึงลง ออกไหมดึงดึงถอยหลังก่อนแล้วก็ลงนะครับ ออกแล้ว แค่นี้เลยนะครับ คือพี่ต้องดึงถอยหลังอย่างนี้ก่อนแล้วก็ค่อยดึงออกลงลงแบบนี้นะครับ ผมจะเอาของอของเซนใส่เข้าไปแล้วกันนะครับ ซึ่งเซนเขาก็จะแบบนี้นะครับ ถูกด้านปะวะ ถูกกันเนาะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ อันนี้มันด้านท้ายนะครับ นี้มันต้องเป็นด้านขวา เหมือนกันนะครับ ดึงขึ้นแล้วดันขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลง ขึ้นแล้วก็ลง อ่า ออกแล้ว แค่นี้นะครับ คราวนี้ผมจะลองใช้ของเซนทั้งสองอันเลยนะครับ โดยผมจะไม่ใช้ของ Valor นะ Valor วางไว้นู่นเลยนะครับ อ่า เซนทั้งคู่นะครับ สีดำ เผื่อว่ามันจะใช้ได้เพราะผมมีเลนส์ของเซนเยอะนะครับ โดยใส่นะครับ นี่เป็นเป็นด้านหน้าเนาะ อยู่อย่างเงี้ยเนาะ ด้านหลังนะครับ เดาว่าในแบบคือใส่ด้านท้ายเข้าไปก่อนนะครับ แบบนี้ แล้วก็ดัน ดันขึ้นนะครับ เฮ้ย ก็ได้เว้ย ใส่ได้เว้ย แต่ว่าจะไม่แน่นๆมากนะ มันจะโยกๆหน่อย เพราะมันไม่พอดีเป๊ะๆนะครับ เฮ้ย แต่ใส่ได้เว้ย ก็ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องการกระแทกนะครับ ผมว่าก็ใช้ของนะครับ เนื่องจากหางมันไม่เท่ากันนะเนาะ ถ้าลองมาดูหางนะครับ หางมันคนละไซส์กัน คนละทรงกันเป๊ะๆ มันไม่เหมือนกันเป๊ะนะ คล้ายๆเฉยๆ เนี่ยลองเทียบกันดูเห็นไหม พื้นที่ไม่เท่ากันนะครับ ข้างหน้าอย่างเงี้ย องศามันไม่ไม่ไม่เป๊ะ ไม่เป๊ะ แต่ก็ไม่เป็นไร อ่ะ ผมก็จะเอาของเซนไปใส่ก่อน ใส่ท้ายเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็วางให้ตรง แล้วก็ดันขึ้นครับ แก๊ก เอ้ย แค่นี้ มีพื้นที่ช่องว่างเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ เออ มันไม่ค่อย ไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ ต้องต้องขยับให้ลง เนี่ย มันจะมีช่องตรงนี้นะครับ เยอะ เยอะกว่าปกตินะครับ แต่ถ้าเป็นของมันเลยมันจะฟิตพอดี เพราะว่าไอ้ช่องด้านหน้าตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นมาอีก แต่ไอ้ตัวนี้มันจะลงมาข้างล่าง แต่ก็ใช้ได้เว้ยนะครับ แล้วเซนส์เนี่ยตรงนี้มันก็จะดูเหลี่ยมๆอ่ะ ในขณะที่ Valor มันโค้งนะครับ มันจะโค้งกว่าเนาะตรงมุม มันก็จะดูเต็มๆ แต่นี้มันจะดูเหลี่ยมๆ หน้าเล็กๆ แต่ไม่เป็นไรผมจะใช้เลนส์เซนส์นี่แหละ เพราะว่าเซนส์ผมไม่มีแว่นแล้วนะครับ เก็บเลนส์ไว้ก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็ใช้เลนส์เซนส์ไปเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คืออ่า Wiley X Valor นะครับ พับแล้วขาไม่ไปเบียดโดนเลนส์ด้วยนะ เซนส์นี่คือเวลาพับนี่ขูดขูดขูดตลอดนะครับ โคตรรำคาญนะ แต่ Valor ก็แก้ไขตรงจุดนี้มาแล้วนะครับ ก็ต้องระวังอยู่นะ มันห่างประมาณนึงอะแต่ต้องระวังเวลาพับก็จะไม่โดนซะทีเดียวนะครับ ห่างๆอยู่ ด้านนี้เกือบจะโดนอยู่นะครับ ก็หาผ้าห่อห่อเลนส์ไว้แล้วพับขา น่าจะดีนะครับ Wiley X Valor นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปลุยนะครับ เราเจอกันใหม่ episode หน้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สำหรับวันนี้ สวัสดี Hebi out.